สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า เดี๋ยวนะคะ บ้านเมือง มีคือมีแปร ไม่ใช่ เมืองนาคา มีจำเลยเป็นเจ้าแผ่นดิน จับได้ว่า ใครเป็นสาย ก็ให้มือขวา ขู่เก็บหมกป่า ตีนภูเหล็กไฟนะคะ ถ้าเขาละเมิดคุณก็แจ้งความ ใช้กฎหมายจัดการ ข้อมูลสำคัญอะไรนักหนา ถึงต้องขู่ฆ่า ขู่ซ้อมคนขนาดนั้น อย่าซ่ามาก เดี๋ยวอีฉันส่งข่าว ไอ้เถย ให้มันวิ่ง เรื่องถอนประกันตัวค่ะ ใช้กฎหมาย อย่าใช้กฎหมู่ ที่นั่น บ้านกกอก ไม่ใช่นครของจำเลยสองคน หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ภาพคนดีเริ่มหลุดล่อนทำตัวยิ่งใหญ่คับกกอก คนทำตัวเป็นคนรับใช้ คงลืมไปว่า ลูกพี่เป็นจำเลยที่อยู่ในช่วงประกันตัว ความจริงปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสันดานและการกระทำ ถ้าเป็นคนดีจะกลัวอะไร ยกเว้นว่ามันต้องมีอะไรไม่ดี พฤติกรรม ถึงได้เชิญชวนคนให้เขาสงสัย จนต้องอัดเสียงไว้ โอ้ มีเรื่องนี้ด้วยเหรอเนี่ย รู้แต่มียูทูบเบอร์คนสนิทที่คอยดูแล ตรวจตราบ้านให้ จำเลย ขับรถตัดหน้ารถป้าถอน เหมือนข่มขู่ในวันเขาดาว ป้าถอน เลยแจ้งสายสืบให้มาตรวจความเรียบร้อย จำเลย เลยขึ้นไร้ แจ้งชาวโลก งานนี้เหมือนเคย ป้าถอน เจอทัวร์ลง ต้อนรับปี 65 เรียบร้อยจ้า แอบอัดเสียงจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับว่า สิ่งที่อัดมาคืออะไรต่างหาก ไม่ใช่ว่าทุกกรณีคนแอบอัดคลิปอัดเสียงผิดเสมอ ถ้าเจอคนกำลังสมคบคิดกันทำเรื่องชั่วร้าย ถ้าไม่อัดเสียงมาไปบอกไปเตือนใครใครจะเชื่อ โดยเฉพาะพวกที่หลงคลั่งไคล้คนจำพวกนี้มักตะโกนถามหาหลักฐาน พอเอาหลักฐานมาปาใส่หน้า ก็ตีมึนไม่รับไม่รู้ จำกรณีบัญชีมูลนิธิได้ ร้องหาหลักฐานเรียกเอา statement พอเอาออกมาให้ดู พวกคำขอโทษก็ไม่มี คิดวิเคราะห์แยกแยะสักนิด จะได้รับความจริงได้ พวยทำตัวใหญ่ ในกะลา มันคิดว่ากะลาคือโลกทั้งใบ และล่าสุดนั้นคุณสันตติกุล ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวกวี1โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า มาเฟียกกอก จัดฉากจบประเด็นขู่ฆ่ายูทูบเบอร์ เพราะกลัวถูกถอนประกัน จัดฉากกันแต่เช้าเลยครับ มาเฟียตัวพ่อ จับต้นฮักกกอก และป้ามานั่งเคลียร์ด้วยการไลฟ์สด ให้ยืนยันว่าไม่ได้เป็นสายลับไม่ได้มีใครขู่ฆ่า ถามเจ้านิกกี้ดูมันเชื่อไหม จำเลยและยูทูบเบอร์หลายคน ทำตัวเป็นนักเลงเป็นมาเฟีย มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เสมือนหนึ่งว่า ถนนหน้าบ้านจำเลย ลานงูปูนปั้นเป็นของพวกมาเฟียนี้เพียงกลุ่มเดียว ใครเขารู้ มาเฟียยูทูบเบอร์ สร้างปัญหาให้ชาวกกอกมานานแล้วจนชาวบ้าน ต้องร้องเรียนหน่วยงานรัฐ ให้เขามาจัดระเบียบ และทำข้อตกลงร่วมกัน มาเฟียยูทูบเบอร์ด่ากระทั่งพระที่ชาวกกอกเขานับถือจนถึงขั้นต้องทำขันห้าไปขอขมาลาโทษ มาเฟียยูทูบเบอร์ทำตัวเหมือนหมาเฝ้าบ้านจำเลยใครไปใครมาเห่าแบบไร้สติกระทั่งเคยโดนแจ้งความดำเนินคดีมาแล้ว เพราะไปถ่ายภาพรถคนอื่นนำมาเผยแพร่ในทางลบ มาเฟียตัวพ่อเคยทำร้ายนักข่าวขึ้นโรงขึ้นศาล ศาลตัดสินให้ผิด รอลงอาญาอยู่ด้วยซ้ำ มิหนำซ้ำ น้องเมียตัวเอง ยังออกมาแฉพฤติกรรมก้าวร้าวระงับอารมณ์ไม่อยู่ ยกโต๊ะทุ่มใส่น้องเมียมาแล้ว ฉะนั้น ที่มาจัดฉากแสดงละคร ว่าไม่มีการข่มขู่ยูทูบเบอร์ที่ชื่อต้นฮักกกอกเจ้านิกกี้ มันก็ยังไม่เชื่อ มาเฟีย ตัวพ่อ แสดงละครเก่ง ไม่งั้นจะสั่ง ให้น้ำตาไหล อ้อนเงินจาก FC ได้ขนาดนี้หรือ ที่สำคัญมาเฟียตัวพ่อ กลัวจะโดนถอนประกันใช่ไหมครับ งั้นผมแนะนำให้นะ จับหมาหลายตัว ที่อยู่แถวบ้านมาเฟีย เข้ากรงให้เรียบร้อย เอาตะกร้อครอบปากไว้ด้วย